นี่ก็มาเป็นงาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเสาร์วันนี้ก็มาพอกันกับบ้านกับสาวน้องคือเก่าครับ
บอกกันเสาร์วันที่6 กันยายน66เด้อจ้ะ
แมนครับ
วันนี้ว่าจะน้องพาพี่น้องขึ้นภูคือเก่าเนาะ
ครับ
วันนี้เข้ามาที่อำเภอโพธิ์ไทรเด้อจ้ะจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ
แมนครับ
มาเข้าป่ากะ9 โมงกว่าๆละจ้ะ
ครับ
กลับไปลุ้นไปตามเมืองเนาะว่ามื้อนี้เฮาสิมาหน่อยมาหลายไปเนาะ
แมนครับ
สิมีเฮ็ดให้เฮาเก็บเฮา งัดบ่นะจ้ะ <laughs> วันนี้ก็
ครับไปกันเลยครับ
จ้าวันนี้ก็สิครึมๆเนาะมาลานเนาะ
แมนครับ
จักฝนสิตกห่ำบ่ตกเด้อจ้ะพี่น้อง
แต่ว่ามาน้ำท่ากับฝนตกเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกเล็กของร้านเขาครับ
เห็ดเปิดนกยูงเนาะ
แมนครับ เห็ดละโงกขาวครับ งามเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดผึ้งสาดอีกดอกนึงครับ
มันพอมุงใหญ่นี่เนาะเวลาเนาะ
อยากกระพอ ละโงกเหลืองดอกนึงครับ นี่หมองละดอกเนาะ
<laughs> มาสวยกันจังทีเดียว
เหลือเป็นปะจ๊ะ อีกสองจุ่มครับ
พอดีคำเลยเนาะ
มี เพิ่งนุ่งอีกดอกนึงครับ
โอ้ยเพียงก็ใหม่อยู่ดีเลย
อีกดอกนึงครับ
โอ้ก็เป็นเนี่ย
คือเป็นหูหิวว่ามันเกี่ยวน้ำแต่ซะน้อง เป็นหมกไข่นึงครับ หมกเหลืองเนาะ
เหลืองง่ายเนาะ
แม่น
ขาวเลยบ่ล่ะ
ขาวบ่
แม่น ยังไม่เห็นเนาะ
บ่เห็นเหลือม
ได้ไปแล้วบ่ล่ะ โอ้ยังแข็งงามจ้ะ
แต่อยู่
นะ
งามอยู่
ทองยังเหลืองอยู่เนาะ
แม่นครับ อีกดอกนึง ได้บ่ ทางนี้ได้บ่ ได้เนาะ
งามๆอยู่เด้อดอก
โอ้เห็ดเผิ่งเขากำครับ
โอ้ยพุ่นน่ะขาว่าล่ะ
โอ้ งามแห้ง
แกงเสียแห้งเด้อแต่นี่แกงหวานดีเนาะ
ขาอ้วนเลยครับ แมนครับ เห็ดแดงหนาครับ
ดอกงามดีเนาะ
แมน เพิ่งเขาครับ เขาดอกนี้ครับ โอ้
น่าดอกใหญ่ๆเนาะพุ่นน่ะ
โหดเด็ ขาโอ้ขาตันๆเลยครับ
แกงแสบแกงหวานเนาะ
แมนครับ
ยำกรุบกรุบดีเด้อจ้ะนี่
โอ้ยเห็ดระโงกเหลืองครับ
สามดอก
สามจุ่ม
สามจุ่มสวยๆเลยนะคะ
แมนครับ งามนี่ครับ
ดินทราย
เปื่อนเนี่ยเนาะ
นี่จ้ะอีกอย่างนึงได้ เห็นไหม
โอ้ยติดกล้อง เห็ดเผิ่งห้อยโต เผิ่งหน้าห่อครับ เห็ดเผิ่งเหลืองอีกดอกนึง
เห็ดเผิ่งเหลืองนี่แกงเสียบมาแล้วเนาะ
นี่ครับยำกรึบๆดีครับ
แบบเดียวกันก็เห็ดเผิ่งแดงขาลายเนาะ
แมน
ชนิดเดียวกันล่ะจ้ะแต่ว่าอันนี้เพิ่นเหลืองเนาะ
คนละพันเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่คือพันเหลือง โอ้
ผ้าขึ้นมาเลยบ่ล่ะ
ผู้เดียวแบ่งเป็นสองหลัง
มีหางใหม่ด้วยเนาะ
<laughs> หักใหม่ที่ ดันขึ้นเลย
ดันกันเลยขึ้นเนี่ย
แดงเคือง
<laughs>
แล้วก็กำอีกครับ จะดอกงามเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเห็นมองละดอกครับ เฮ็ดเพิ่งยัง
มันเลี้ยงขาลายได้บ่ล่ะ
ตรงนี้ก็ไรให้นุ่มๆ
ขาลายนั่น
บ่มีหมูคนเนาะ กำลังพ่นขึ้นจากดินครับ ดินทราย อีกสองจุ่ม
มาแล้ว
ผมลงเม็ดมาอีกครับ เอาพริก ฝนก็ตกดีครับ ขึ้นก็ตกกลางเว้นก็ตก เหลืออีกจุ่มนึงครับ นาเลยครับ
ขึ้นล่าแล้วมาละ
เอาไปไหนเนาะ
ได้ดอกเป็นล่าเนาะ
แม่น โอ้ย
โอ้ย คุณนะ
โอ้ ใหญ่แห้งครับ
นะงามๆเลยเนาะ
แม่นทองเหลืองครับ
ของยังเหลืองอยู่จ้ะ
มันมีอย่างจ่อเลย จุ่มใหญ่เลยครับ
ฝนก็ลินมาแล้ว โอ้ย ดอกเห็ดเท่ากับเปื่อนในเด้อจ้ะ จะมาทำความสะอาดเอาเนาะ
แม่นครับ นี่ครับดอกนึงครับ
ขาว ขาวท่านเลยบอกว่า
ขาวท่านเนี่ยเป็นแบบนี้ เขาดอกนึงครับ เป็นรังเขียวครับ หมวกเหลืองอีก3จุ่มครับ สองดอกงามๆเลยครับ งามเลยครับ
เก่งรวมๆเสียบเนาะ
แม่นครับ เป็นไข่เนาะ
แม่นจ้ะ
ไข่
นี่ไข่อยู่ติ
โอ้ขาวเลยนี่ ขาวเหลือง
ขาวเพราะมีดอกบานเป็นน้อย
โอ้ไข่นี่ไหนครับ เหลืองจุ่มนึงครับ ไข่นึง เหลืองอีก2จุ่มครับ ไข่หน่อย สองจุ่มครับ โอ้ยงามเทบาน
เรียงแถวกันลาดฟ้าเลยจ้ะพี่น้องอุ้ย
ออกอยู่โพดนี่เนาะ
เสียดายดิ
อุ้ยเอาไว้ซะ
เพิ่นอยากหลุดเนาะ
งามๆเลยครับ สะอาดดีเนาะ
แม่นจ้ะอู้แต่เด็กก็บ่ได้ค้าดอกจ้ะนี่เพิ่นติดอันนี้
ดอกนึงครับ
โอ้ยคือผู้น้อยสิเนาะ เฮ็ดให้มองค่ากระลุดเด้นี่ นั่น
เอา เพิ่งไข่ ดอกงามดี
แกงเสียบๆเลย
เพิ่งเข่าดอกนึง เขาอีกดอกนึง โอ้ยดอกงามๆเลยคุณนะ เหลืองเนอะ เหลืองงามดีแห้ง โอ้ยเห็ดเป็นเขาจุ่มนี่ครับโอ้ยมันเปื่อยทิ่มก็มี ดอกเอาได้ก็เอาได้เด้อครับนี่ดอกเอาได้อยู่ครับ ปาดออกเนาะ ดอกมันเปื่อยมันคูใส่กันครับ สาวนุ่งก็ย่างไปทางปูน โอ้ยแต่บ่เปื่อยทิ่มเลย จุ่มงามแห้งครับนะ มันนี่แข็งดีอยู่ครับท้องเหลืองเลย โอ้ยเสียดายเด้ มันแข็งได้อยู่ครับ ดอกแข็งอยู่ครับ นะ โอ้ยคุณนะ ท้องเหลืองงามดีแห้งครับ ปกไว้เป็นเสือต่อไปเนาะ น้ำเขียวดอกนึงครับ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งน้ำเนาะครับ วันนี้เราก็ขึ้นภูสูงคือเก่าครับ โอ้ยบรรยากาศงามแฮงเลยครับ เนี่ยไปเห็นภูเขาหลายลูกครับ วิวงามแฮงมีโขดหินมี หินธรรมชาติครับ ครับ พาพี่พันธุ์หัวบานนะครับ ปุ่นสาวนงยางไปหอดรถไปนั่งถ่ายอยู่รถพุ่นนะครับ ปุ่น นั่งหยังเนาะกินขนมบ่ มาบ่ถ่ากันเลยตัวนี้ ไปครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งยอดเห็ดที่เราได้หามานมานี้ครับ ครับ นี่ยอดเห็ดที่เราได้หามานมานี้ครับ
ก็มาให้เก่าเนาะบ่าวราญเนาะ
โอ้ยถือว่าหมานอยู่เด้อครับเต็มตา
บ่าวจนหน้าสวยๆเนาะ
แมนครับ
บ่าวจนหน้า Channel กะเพิ่นก็มาแต่เช้าเนาะเพราะว่าบ่าวราญกับสาวน้องไปบ้านเนาะไปเฮ็ดธุระเนาะจ้ะ
แมนครับ
ก็กลับมาหาน้องก็เลยบอกน้องเข้าป่าก่อนเลยเดี๋ยวเอื้อยกับอ้ายนำก้นขึ้นมาเนาะ
แมน
น้องเฮาลงเมื่อแล้วเด้อจ้ะในแบบหลายโล
ครับ
เป็นเห็ดละโงกเนาะ
แมนครับ
พี่น้องเฮาสนใจก็ทักเข้ามาได้เด้อจ้ะเป็นเห็ดละโงกเห็ดผึ้งรวมเนาะ
แมนครับ
เห็ดรวมๆเนาะจ้ะ ถือประมาณที่เก่าเนาะขึ้นมาสวยๆเนาะ
โอ้ถือว่ามานสุดยอดอยู่ครับเห็ดระโงกเหลืองเด้อครับเป็นหลักๆเนาะ
แม่นจ้ะ
มีเห็ดเผิงไข่เห็ดเผิงนกยุงเห็ดเผิงเข่ากับบัหลายเนาะ
แม่น แม่นจ้ะแต่ว่าก็เป็น
เห็ดเผิงกำ 2-3ดอกครับ
มีแต่เห็ดแกงแซ่บๆเนาะ
แมนครับ
เดี๋ยวมื้อแลงมาลางสนองสิจัดจักหม้อนึงแล้วเนาะ
หนึ่ง
สดร้อนๆนะจ้ะ
แมนครับ
มื้อนี้มาลางสนองกลับมาอยู่ที่อำเภอโพไซเนาะ
ครับ
จังหวัดอุบลราชธานีเด้อจ้ะมาหาน้องโจนา Channel คือเก่าเนาะ
แมน ครับ คลิปนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาบ้านนะเนาะสาวน้องเนาะ
แม่นจ้ะมาลางกับสนองก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องเฮาหลายๆเด้อจ้ะ
ครับ
ก็จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บาลางกับสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ไปกลับบ้านมานี่ มักแต่บรรยากาศเนาะบรรยากาศงามแฮงครับ
ดอกอีหยังมาลางเหลือง
จักดอกหยังบุ
แต่ว่างามเนาะ
แม่น
มันเกิดบดคุกกอนี่งามเพียงเดียวนี่เนาะ
เป็นธรรมชาติแฮงครับ บรรยากาศก็ดีนำเนาะสักผู้เนาะ
แม่นจ้ะ